เจ้าหญิงตื่นหรือยังคะ ว้ายตายแล้วทำไมห้องมันพังขนาดนี้เนี่ยเจ้าหญิงเจ้าหญิงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า เจ้าหญิงอ้าวไม่มี เจ้าหญิงออกมานะเจ้าหญิงอยู่ไหนออกมาได้แล้วค่ะเจ้าหญิงค่ะ ได้เวลากินข้าวเช้าแล้วนะคะเจ้าหญิงอุ้ยแล้วตรงนี้อะไรกันล่ะเนี่ยเจ้าหญิงอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย เจ้าหญิง อยู่ในนี้จริงๆด้วย
โอ้ยเสียงอะไรดังแต่เช้าเลยเนี่ย เอะอะกวนใจจริงๆ คนกำลังจะหลับจะนอนดูสิ
เจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิงเช้าเลยค่ะเนี่ยบ่าย 2แล้วนะคะ ข้าวเช้าจนถึงข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลยทำอะไรเนี่ยเหรอทำอะไร ออกมาได้แล้วค่ะเจ้าหญิงออกมา อุ้ยฮะ แล้วทำไมหัวเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเหรอคะ
ทำไมถึงได้หัวยุ่งอีลุงตุงนางขนาดนั้นแล้วตัวอะไรไปเกาะอยู่บนหัวขนาดนั้นน่ะ
ที่คาดผมใหม่ของเจ้าหญิงค่ะ เอามาใส่แทนมงกุฎสวยไหมคะ
ไหนลุกมานี่สิคะเจ้าหญิงทำไมขยับหัวนิดเดียว กินมาถึงได้เหม็นขนาดนี้คะเจ้าหญิง ผมนี่เจ้าหญิงไม่ได้สระมากี่วันแล้วคะ
สระผมก็สระผมทุกวันนะคะ
ฮะสระทุกวันวันอะไรกันคะเจ้าหญิงถึงได้เป็นอย่างเงี้ย
สระทุกวันสงกรานต์นะคะ
วันสงกรานต์ปีหนึ่งสระวันเดียวเนี่ยนะคะเจ้าหญิง
มันมากไปเหรอคะ ก็สระตามเทศกาลนะคะคุณแม่บ้าน
มากไปอะไรล่ะคะน้อยไปมากๆค่ะผมมาเขาต้องสระกันบ่อยๆดูสิคะโอ๊ยติดมือค่ะติดมือผมเนี่ย ผมอะไรจะเหนียวขนาดนี้เนี่ยเจ้าหญิงมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวหม่อมฉันจะดูผมให้ค่ะให้เป็นสภาพดีๆหน่อยเป็นถึงเจ้าหญิงปล่อยผมไปเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยมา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  อะไรกันเนี่ย ผมติดเป็นก้อนๆสังกะตังขอเบาเอาตัวนี้ออกจากหัวกันนะคะเจ้าหญิง มีมงกุฎดีๆก็ไม่ชอบเอาตัวอะไรมาติดหัวเนี่ยโอ๊ยโอ้เหนียวมากเลยค่ะเจ้าหญิงอาจจะเจ็บหน่อยนะคะตรงนี้ค่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงค่ะเจ้าหญิง โอ้ย
เดี๋ยวเจ้าหญิงทำเองค่ะ โอ้กิฟนี้สวยนะคะ
เจ้าหญิงจะไปสนใจเลยล่ะคะฮะเนี่ยดูหน้าตากระป๊อกกระแป๊กจะตายมงกุฎเลอค่าเนี่ยก็ไม่ยอมมาใส่ฮะหวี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 ไปไหนคะหวีแป๊บผมหายไปไหนคะเมื่อกี้ยังถืออยู่เลยค่ะ
อยู่ในนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ยอยู่เนี่ยค่ะ ใช่จริงๆด้วยดูสิเผลอแป๊บเดียวเข้าไปติดอยู่ในผมเจ้าหญิงเลยสังขตังไปหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย
อ้ายอ้าย
ทำไงดีเนี่ยเจ้าหญิงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิงคะตรงนี้หวีไม่ออกเลยเหมือนมีอะไรติดอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ้า อ้า อ้า
ออกมาแล้วค่ะฮะ น่องไก่นี่มันน่องไก่นี่นะ
อุ๊ยน้องไก่เจอแล้วซื้อมากินตั้งแต่วันปีใหม่แล้วอยู่ๆก็หายไปขอบใจมากเลยนะจ๊ะคุณแม่บ้าน
ตายแล้วเอาอีกกินก็ได้ไงคะเนี่ยเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอกฮะโหแย่ละเรานี่ต้องพาเจ้าหญิงไปฝึกนิสัยใหม่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ไปโรงเรียนฝึกนิสัยไหมคะที่บ้านของหม่อมฉันนะคะส่งเลมอนเลมี่ไปฝึกนิสัยมากลับมานิสัยดีสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะเจ้าหญิง
เอ๊ะคุณแม่บ้านนั้นมันหมาไม่ใช่เหรอคะ
ก็เห็นหมาไปฝึกแล้วนิสัยดีอะค่ะมีระเบียบเรียบร้อยก็เลยอยากจะส่งเจ้าหญิงไปฝึกมั้งไงคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้ติดอะไรอีกแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เจ้าหญิงเอาออกให้ไหมคะ
เจ้าหญิงดึงออกมาเลยค่ะดึงไม่ไหว
เฮ้ย โอ๊ย ตัวอะไรเนี่ย แมงมุม
ฮะแมงมุม ถึงขนาดแมงมุมไปทำรังชักใยอยู่บนหัวแล้วเห็นไหมคะตายแล้วตายแล้วตายแล้วทิ้งไปทิ้งไป นี่แน่มาค่ะมาค่ะผมใกล้จะสวยแล้วค่ะอีกนิดนึงนะคะเจ้าหญิง
เจ็บจนหัวระบมไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
อุ้ยหวีผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะเจ้าหญิงทำไมหัวหูถึงเป็นอย่างนี้
ฮะคนเราต้องหวีผมด้วยเหรอคะแม่บ้าน
เอาใช่อะสิไม่หวีถึงเป็นอย่างนี้ไงต่อไปนี้ต้องหวีผมทุกวันก่อนนอนแล้วก็ตื่นตอนเช้านะคะ
ค่ะ
มาค่ะเจ้าหญิงตรงนี้ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ ทนหน่อยนะคะเจ็บไม่เยอะแล้วค่ะเอ้ย เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย หนู
น่ารัก
น่ารักน่ารักหนูหนูนี่นะคะน่ารักนี่มันหนูบ้านด้วยอี
น่ารักจะตายค่ะ จุ๊บได้เลยนะ
เจ้าหญิง หนูมันสกปรก
เดี๋ยวเจ้าหญิงปล่อยมันแล้วนะคะ
ไม่ต้องปล่อยค่ะหาอะไรใส่ก่อนค่ะเดี๋ยวแม่บ้านเอาไปทิ้งไว้นอกวังเลยค่ะเจ้าหญิง
ไม่เป็นไรค่ะ bye bye เป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าหญิงแล้วกันนะคะ แม่บ้านก็ไม่ต้องแม่บ้านอย่ามาจับนะคะ
เจ้าหญิงห้องเจ้าหญิงจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะคะเนี่ยมาค่ะมามามาจัดการผมเราให้เสร็จดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละ โหยหัวเจ้าหญิงอะมีอะไรก็ไม่รู้สารพัดสัตว์น่ากลัวชะมัดดีนะไม่มีจิ้งจกไม่มีตุ๊กแกหม่อมฉันกลัวมากเลยอะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ตุ๊กแก เรียกฉันเหรอจ๊ะ
เจ้าหญิงอย่านะอย่ามาใส่หม่อมฉันนะเจ้าหญิงหยุดหยิบแล้วโยนลงไปนอกห้อง มีตุ๊กแกจริงๆด้วย ไม่เอาแเจ้าหญิงตัดผมเองเลยไม่ทำให้แล้วน่ากลัวที่สุด
ไม่มีแล้วแหละเนี่ยจับดูไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย ย่าเห็นไหม แต่ฉันคันชะมัดเลยนะเนี่ยคุณแม่บ้านดูให้หน่อยสิไม่รู้ว่าคันเพราะอะไร
เฮ้อแน่ใจนะว่าไม่มีตุ๊กแกแล้วอะ มาค่ะดูให้ไหนดูสิคะคันตรงไหนคะเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
ท่าทางจะคันทั้งหัวเลยใช่ไหมคะเนี่ยเอ๊ะเจ้าหญิงคะเจ้าหญิงเอาแป้งเอาอะไรมาโรยหัวปะคะทำไมมีจุดขาวๆเต็มไปหมดเลยคะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ได้ทำอะไรกับผมมานานแล้วค่ะ
ไม่ต้องยื่นมาใกล้มากค่ะเหม็นค่ะ ฮะ นี่ขอหม่อมฉันดูหน่อยค่ะนะคะ เป๊ะเฮ้ยเจ้าหญิง เจ้าหญิงเป็นเหา
เห่าเหรอคะเจ้าหญิงไม่ได้เห่าเลยนะคะโฮโฮ
ไม่ใช่เห่าค่ะเหาเหาเนี่ยขอดูสิคะว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยให้หม่อมฉันมั่นใจซะหน่อย นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
อ้าย
เป๊ะเหาเหาเหาจริงๆค่ะเจ้าหญิง
ตายแล้วแล้วมันคืออะไรเหรอคะ
ก็สกปรกไม่สระผมไงคะเหามันถึงได้มาอยู่ในผมเนี่ยเหาอะมันเป็นแมลงตัวเล็กๆมันจะเกาะเต็มหัวไปหมดเลยแล้วมันก็จะวางไข่เต็มไปหมดเลยแล้วก็จะคัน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 ค่ะถ้าเกิดรักษาไม่หายก็ต้องโกนผมทิ้งเลยค่ะ
ตายแล้วสกปรกเหรอคะหญิงไม่รู้เลยค่ะว่าหญิงสกปรก อุ้ยเรื่องนี้อย่าให้แพร่งพรายไปถึงเมืองอื่นนะคะถ้าบรรดาเจ้าชายเมืองอื่นรู้ล่ะก็หญิงจะต้องขายไม่ออกแน่ๆเลย
โอ้ยได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะปิดปากเงียบไว้เลยนะคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะรีบรักษาให้ค่ะเอาไงดีล่ะเอาไงดีล่ะ ยาแก้เหา ยาแก้เหาสูตรว่ายังไงบ้างนะเนี่ย สูตรยาแก้เหาอ๋อโอ้ยไม่ยากไม่ยากใส่มะเขือเทศลงไป ตำให้ละเอียด ต่อด้วยแมงมุมนี่เพิ่งได้มาจากหัวเจ้าหญิงเลยใส่ลงไป ใส่ตำให้เข้ากัน ต่อด้วยขนหมีหมีอยู่พอดีเลยน้องหมีขอขนหน่อยนะ ใส่ขนหมีลงไป ตำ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  กลิ่นเหมือนยาจริงๆด้วยเนี่ยต่อไปต่อไป น้ำเมลอนน้ำเมลอนน้ำเมลอน โชคดีนะเจ้าหญิงกินแล้วเหลือทิ้งไว้ตรงนี้ ใส่ลงไป ตำ เสร็จเรียบร้อยเจ้าหญิงของเราจะต้องหายจากการเป็นเหา ยาเสร็จแล้วค่ะเจ้าหญิงเนี่ยหม่อมฉันไปเจอสูตรลับยาแก้เหา มาจากใต้ถุนปราสาทเลยนะคะเจ้าหญิง
หรอคะมันจะใช้ได้จริงเหรอคะเนี่ยกลิ่นมันแปลกๆนะคะคุณแม่บ้าน
โอ้ยใช้ได้สิคะสูตรลับจากใต้ถุนปราสาทอ่ะก็เป็นสูตรจากบรรพบุรุษตกทอดของเจ้าหญิงนั่นแหละค่ะต้องใช้ได้แน่นอนอ่ะเจ้าหญิงถือค่ะถือเดี๋ยวหม่อมฉันทาให้ ว้ายไม่ใช่อย่างนั้นค่ะใจเย็นก่อนอุ้ยค่อยๆไปค่ะจับไว้ค่ะจับไว้ค่ะ เหาเหาเหา อายเขาจริงๆเลยเป็นเจ้าหญิงอะไรกันเนี่ยมีเหาเนี่ยฮะเหาจงหายไปเหาจงหายไป โอ้ย ทำไมคันหัวอย่างนี้เนี่ย
สงสัยคุณแม่บ้านต้องติดเหาจากหญิงแน่ๆเลยค่ะ
อุ๊ยตายแล้วติดเหาก็แย่สิไม่เป็นไรไม่เป็นไร หม่อมฉันมียาดีมีสูตรลับเดี๋ยวหม่อมฉันทาด้วยนี่ทาด้วยทาด้วยทั่วหัวยังคะเจ้าหญิงทั่วหัวยังคะทาให้เจ้าหญิงหนึ่งทีทาให้หม่อมฉันหนึ่งทีทาให้เจ้าหญิงอีกสองที ทาให้หม่อมฉันอีกสามที หม่อมฉันต้องทาเยอะๆหน่อยนะคะเจ้าหญิงหม่อมฉันจะได้หายหม่อมฉันจะได้สวยสวยกว่าเจ้าหญิงเลยที่นี้เดี๋ยวพอเราสองคนหายเห่ากันแล้วนะคะเราสองคนก็จะสวยแล้วเดี๋ยวเราสองคนน่ะก็จะจูงมือกันไปโปรยเสน่ห์ให้เจ้าชายเมืองข้างๆ
โหดีจังเลยค่ะแม่บ้านท้าหญิงมั่งเร็วท้าหญิงมั่งเร็ว
ได้ ทาเจ้าหญิงสองที ทาหม่อมฉันสามที แล้วเราก็จะหายเหา
ฮะคุณแม่บ้านไหนว่าน้ำยารักษาเหาใส่แล้วหัวจะสวยเสร็จแล้วก็ออกไปโปรยเสน่ห์กับเจ้าชายเมืองอื่นๆดูสิเนี่ยหัวหญิงเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะเนี่ยดูไม่ได้เลยเหมือนกับรังนก
หอของเจ้าหญิงยังดีนะคะดูของหม่อมฉันสิ หัวล้านกลางก็หม่อมแบบนี้เลยค่ะแล้วหม่อมฉันจะเอาหน้าที่ไหนไปเดินข้างนอกล่ะคะเอาแค่ออกจากห้องเจ้าหญิงเนี่ยหม่อมฉันก็ไม่กล้าแล้ว
อายแม่บ้านหัวล้านเห็นไหมล่ะเจ้าหญิงสองทีแม่บ้านสามทีอะออกมาหัวล้านแบบนี้เลยฮ่าสมน้ำหน้า
จะมาสมน้ำหน้าหม่อมฉันทำไมล่ะก็เพราะเจ้าหญิงนั่นแหละเป็นเหาทำไมเป็นเหาหม่อมฉันก็ไม่ต้องทำยารักษาเหาถ้าไม่ได้ใส่ยารักษาเหาเจ้าหญิงกับหม่อมฉันคงหัวไม่ได้เป็นแบบนี้
เฮ้อจริงด้วย
โอ๊ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยทำไมยามันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยเอาเจ้าหญิง นี่มันไม่ใช่ยารักษาเหานี่มันยารักษาเห็บหมา
ฮะ ถึงว่าทำไมหัวเป็นอย่างนี้ก็หมดเลย
เจ้าหญิงอะต่อไปเนี้ยต้องรักษาความสะอาดให้ดีนะจะได้ไม่เป็นเหาเราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้
ค่ะต่อไปนี้เจ้าหญิงจะสระผมทุกวันเลยค่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ